ขวาขยับ อ่า อย่าให้เด้ง อ่า ช้าๆ ซ้ายขวา ซ้ายขวา หนึ่ง สอง ช้า ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม ขยับขาได้ก่อนห้า ขยับต่ำๆ ไม่เอาอย่างนี้ เราไม่ใช่สวนสนาม เราไม่ใช่ทหาร เบาๆ เบาๆ มีตัง ไม่ต้องขยมลูก ขยับเฉยๆ ขยับขาเฉย ไม่ต้องยกสูง ถ้ายกสูงจะเป็นอย่างนี้ เอาไหม ดีดแบบนี้เอาไหมคะ ไม่เอา อ่า ไป มองมือ เอ้ย เบรกแล้ว ท่าไหนแล้ว
ไม่ใช่
เอาใหม่ ไม่ได้นับ เอาใหม่
ธิดากันมาลูกมา
เอาไปให้พี่หนูแป๊บนึงนะคะ
เทพธิดา
เมย์ไปหาเลยลูก
เทพธิดา
ดาว
เอาไปให้พี่นี้ด้วย
เทพธิดานะคะ
วิปครีม
ทีนี้เวลานั่งเทพธิดาเข่าชิด
เอาไว้ทำไม หิว
เอาเอาหน้า
หนูไม่ค่อย
น้องห้ามเสียงดังนะ
นะคะ
หนูไม่ค่อยนั่งอย่างนี้ได้
อันนั้นเรียกเทพบุตรลูก เทพธิดาเอาเท้าเอาส้นเท้าลากลงพื้นไป
เขาจะของเล่นนะสีวิปครีม
อ่า ยังไม่ต้องนั่งท่าเทพบุตรเอาเทพธิดาก่อน
อ่ะใครจะเอาก็หยิบไปเลย
เอามือวาง
แล้วเอามา เอาใส่
วางที่หน้าตักสวยๆเก็บนิ้วนะคะ
อันนี้คืออะไร เฮ้ยอันน่าจะเป็นอันนี้นะ
ไม่แบะออกนะตอนนี้ครูกำลังดัดนิสัยตัวเองว่านิ้วชอบแบะออก
เอาใส่
แบะออกปุ๊บเป็นไงคะ แก่แล้ว
ไม่ ใส่แค่นี้ถั่ว
ไม่สวย
มันคือถั่ว
นิ้วชิดนะลูกอ่ะ
อะไร
มือวางตัก
ไอ้ที่หยุดอยู่เนี่ยในธนาคาร
อ่า
นี่
อ่ะพนมมือไว้ที่อก
เอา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 อันนี้มารวมกัน เอาสีชมพูมารวมกัน
ชุดลำเนี้ยเป็นลำมังคละเภรีลูก
เอามารวมกัน เอาเอาสีชมพูมา
เอาไว้ลำแบบในงานมงคลดังนั้น
อันนี้เป็นแยมนะ แยม
อ่ะ ขั้นที่หนึ่ง เอาไหว้ก่อน ขึ้น
เฮ้ยสีม่วงด้วยสีม่วงด้วยสีม่วงด้วย
ขึ้น ดอกบัวตูมน้อยๆลง
โอเคเดี๋ยวเราใส่แยมก่อน
หนึ่ง สองสามสี่
เดี๋ยวเราใส่แยมก่อนนะ
ห้า หก เจ็ด
แยมแยมสีขาว
สองหนึ่ง สอง สาม
สีขาว
สี่ ห้า
สีขาว
หกเจ็ด สาม จีบคว่ำ
เดี๋ยว
แล้วหงาย
เดี๋ยวนะ
ห้า
ถ้าเราเอาเรนโบว์ออกแล้วเอาไว้ข้างบน
หกเจ็ด หนึ่ง หักเข้า หักเข้าตัวเอง
อุ้ยเรนโบว์เป็นวิปครีมไงใช่ไหมใช่เป็นวิปครีมของไอติมอ่ะอย่าอย่าอย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวค่ะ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 
อาจีบคว่ำหนึ่งสองสามสี่ ม้วนเข้าห้า หก ไปทางนู้นเจ็ด สอง อ่า สวยค่ะมาเข้าเจ้ามาจีบคว่ำ
โอ้อันนี้
หนึ่ง สอง สาม สี่
เขาเป็นคนเลือกอย่าแตะ
อ่า แบะไปข้างหน้านะคะ ถ้าแบบนี้แบกไม่สวย เป็นผู้หญิงเราไม่แบกอะไรขนาดนั้นลูก ไปข้างหน้า อัญเชิญไปข้างหน้า อ่ะจีบคืนห้า
ด้วย วางอุ้ย
หก เจ็ด
นี่
สามอ่ะสับมือทิ้งไว้
ตกแต่ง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 
หนึ่งและสอง สามสี่
อันนี้คืออะไร
แล้วจีบคว่ำ
อันนี้คืออะไร
เขาเจ้าจีบคว่ำลูก
ที่ช้อนช้อน
ห้า หกหงาย
มันคือที่ตัก
เจ็ด
เฮ้ย นี่ไงคือ
แปด เอามาสับมืออีก
มันคือที่ตัก
หนึ่งสองสามจิบนิ้วเก็บนิ้วเก็บนิ้วอย่าให้นิ้วแตก
อ่ะ ถืออยู่มันคือที่ตักไอติมอันเนี้ยมันคือที่ตักไอติม
อ่ะหนึ่งสองสามสี่
อันนี้คือที่ตักไอติมอันนี้คืออะไร เดี๋ยวอันนี้คือที่ตักไอติมไม่ใช่ช้อนจ้ะ
ห้า หกเจ็ด สองไปหนึ่งสองสามสี่ข้าเจ้ามาห้า
อันนั้นเราเอาอันนี้ไว้ตรงนี้ดีไหม ใช่ไงมันคือที่
หก เออเจ็ดสามไปหนึ่งสองสามสี่
เอาอันนี้เพิ่มเข้าไปไหม เดี๋ยวเอาสีเขียวเอาทุกอันเลยเอาทุกอัน
ห้า หกเจ็ดสี่เอากี่ครั้งนะหกครั้งใช่ไหมไป
สีเหลืองใช่ไหม ก็เอาช็อกโกแลตไปเอาช็อกโกแลตใส่
หนึ่งสองสามสี่
เอาช็อกโกแลต
ห้า
แปะใส่อันนี้นะ
หกเจ็ดห้า
เดี๋ยวเคียงกันเอาสีรุ้งออก
ข้าเจ้าหยิบความลูก อ่ะหงายอ่ะคว่ำ
อันนี้อัน อันนี้ก่อน อันนี้ก่อน
แล้วหงาย
อันนี้ใกล้ๆสีรุ้งสิ
อ่า
เพราะมันใหญ่ๆ
เอาใหม่ขออีกทีเดียวค่ะครั้งที่หกไป
อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็หรือว่าเราจะต้องเอาอันนี้ไว้ข้างล่าง
เอาเงยหน้าตัวเองไปลูกยกสูงขึ้นมาอีกหน่อย
ไม่ไม่เอาไว้ข้างล่าง
เก็บนิ้ว
ไม่เอาแปะ
เอานิ้วให้ชิดกัน
แปะเดี๋ยว
นิ้วชิดกันแต่ว่าแดะปลายมือออกอ่ะสับมือ
นี่ แล้วก็เยมบนช็อกโกแลตช็อกโกแลตไหม
หนึ่งสองสามสี่แล้วจีบคว่ำ
แต่เดี๋ยวมันจะไม่พอเราเอา
ห้า
เราเอา
หก
สีส้มออกก่อนนะ
ข้าเจ้าหงายมือลูกหงายอ่ะอีกทีหนึ่ง
สีส้มออกก่อน แล้วเอา
เจ็ด
เอาแปะตรงนี้เลย แล้วก็วางแล้วก็แปะเอียงแปะเอียงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่แปะใหม่
แป ด เออ หมดแล้วนะอ่ะทีนี้เขื่อนสวรรค์ไหลมือไปข้างนี้ตึ้งแล้วไว้ที่อกนี่ท่ารัก
แยมแยม เอาออกก่อนดิมองไม่เห็น อืม
รักใช่ไหมคะรักเสร็จแล้วก็เขื่อนสวรรค์
เย้เสร็จแล้วสวยว่ะสวยมาก
สี่หงายมือลูก
พี่เอิญดูดิ
มือล่างหงาย
ก็สวย
อ่ะแล้วมือบนสับมือไปข้างหน้า
แล้วก็ แกะออกมา ลูกตาลไม่
ใช่
ไม่แกะแล้วเหรอสมาคม
สับมือไปข้างหน้าลูกเอออย่างนี้ค่ะอ่ะหงายสับมือไป
อะไรนะแล้วเอามาแปะตรงนี้ก่อนนะ
รักค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แกะไอติมให้เด็กก่อน เก็บเแกะถั่วไปเก็บกัน
หกเจ็ดสาม ข้าเจ้าขอแบบนี้เฉพาะข้าเจ้าคนเดียวลูกข้าเจ้าขึ้นมือ
ไปแปะที่ว่ามันไม่ปลอดภัย
สามสี่
ทำตรงเนี้ย
แล้วมาที่รักห้าหกเจ็ดอกรัก
ที่ปลอดภัยเฮ้ยเราและเอาแยมไว้ข้างล่างไหมเอ้ยแยมไว้ข้างล่างแยมไว้ข้างล่าง
อ่าอ่ะเสร็จแล้วมือขวา
มันจะได้แยก
มือซ้ายเท้าเอวมือขวาเด็ดดอกไม้กัน
ไอศครีมอันนี้ไอศครีมอันนี้อันนี้แยม
เหมือนเวลาหนูจะหยิบอะไรหนูจะหยิบอย่างนี้ใช่ไหมคะพอเป็นนางรำปุ๊บนางรำหยิบอย่างนั้นไม่ได้เดี๋ยวมันติดซอกมือ
อันนี้ไอศครีม อันนี้ไอศครีมอันนี้แยม แยม
มันไม่สวยนางรำเลยช้อนมือ
แยมแยม แยม
หยิบจีบอ่ะเปลี่ยนมาเอาเด็ดมาไว้เก็บไว้ที่เอวอ่ะ
อันนี้ก็ไอศครีมเดี๋ยวเราจะเอาถั่วกับไม่ทำหรอกทำได้
ช้อนมือหยิบ จีบ แล้วเอามาใส่พานเมื่อกี้
ทำได้แต่เขา
ใส่พานเสร็จแล้วเอาไปไหนลูกเอาไปไหว้พระม้วนมือแล้วสับมือตึ้ง
แต่นั่นไงไอเนี่ยมันอยู่นี่นี่ถั่วนี่ถั่ว เคยทำแต่ไม่เคยเห็นแต่ไม่เคยทำ
เอาไปเด็ดดอกไม้ต่อหนึ่งสองสามสี่
เขาเคยทำที่ด้วยที่เดิม
ห้าหกเจ็ดแปดวางหนึ่งสองสามสี่
ดูหน่อยดูหน่อย
ห้า หกเจ็ด
น้ำมันเล่น
แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเท้าเอวเท้าเอว
มีอะไรอีกนะแม่อันนี้ทำไมมันแปลกๆเออ แบบไม่เคย มันบอกว่าอะไรของเองเฮ้ยเฮ้ยคน
เออเออหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด
มีชาวบ้านด้วย นี่
มายืน
ดี
ของตองเอ้ยของตองมามาแล้ว
มาแล้ว
เปิดอะไร
เก็บเสร็จแล้วมาเลย ให้เราเก็บพรุ่งนี้เลยมั้ง เพราะเราไม่มั่นใจเพราะว่า
เหนียว
หนึ่งรองเท้าเจ็บว่า
หนูเจ็บเท้าหรือกระโปรงมันแคบวันนั้นอะเจ็บเท้า แล้วปกติตอนซ้อม คว่ำ
จ้ะ
หงายม้วนคืนเอาว่าไว้
อ่ะ
อันที่สามหงายม้วนคืน
ทำจีบสวยๆลูก
สับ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 ห้าหกเจ็ดหนึ่งจำได้ป่ะสับสับสับ
ขาให้ถูกสิคะ
หงายคว่ำหงายเออสับสับสับคว่ำหงายคว่ำหงาย
อ่ะ
สับสับสับ
ตามไปก่อนลูกฮาราตามไปก่อนลูก
ห้า หกเจ็ดสี่
ฮานะตามก่อนค่ะลูก
สับสับสับ
อ่ะข้าวเจ้า
ห้าหกเจ็ดห้าอีกทีเดียวสับสับสับ
ข้าวเจ้าไปข้างหน้า
ห้าหกเจ็ดหกอ่ะเขื่อนอ่ะเขื่อนสวยๆดิเขื่อนแล้วรักสิ รัก เขื่อน รัก เขื่อน รักอ่ะเด็ดดอกไม้มือขวา
ไม้มือขวาเด็ด
เด็ดช้อนมือสวยๆช้อนวางพานลูก
เด็ดลูกมองมองดอกไม้
ไหว้
ได้ลูก
อ่ะเด็ด
อ่ะเด็ดเด็ดข้างนี้
ไอ้พวกพี่นี่ก็ไม่ใช่แม่นนะขึ้นเวทีปุ๊บมั่วทุกที
เอียงหัว เอียงหัว วางแล้ววางดอกไม้ลูกวางดอกไม้แล้วก็มาข้างนี้
ขวา อ่ะเด็ดดอกไม้ ทำไมพอถึงท่าเด็ดดอกไม้แล้วไม่ต้องนับ เพราะว่าเดี๋ยวจังหวะเชื่อมนี้
ชมมี่ขยับขาสวยๆลูกดูกระจกดูกระจก
ให้ตบขวาไว้ลูก
ตบขวาไว้
ตบขวา
ยืนหลังเชิดๆชมมี่ยืนหลังเชิดๆข้าวเจ้าอย่ายกสูง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด รับ รับ รับทำไงนะ จีบหงายตั้งวง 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 จีบอกตั้งวงมา ตั้งวง จีบ ตั้งวง จีบหงายคู่ ตั้งวง ตึง อีกทีปะใช่ปะ ตึง
อ่ะนะตั้งๆไว้ลูกดูตั้งๆไว้ค่ะลูก่
สี
ค่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็สวยถ้าปล่อย้ให้เยอะก็ไม่สวย
หมดแล ว ไก่ใช่ไหม
ไก่
ไก่
อ่ะ
ไก่
ไก่ข้างขวา
บิน เบอร์เบอร์ ให้ตบขาขวาไว้ลูก อ่ะหยิบไก่มาไก่
ไก่
ไก่ บิน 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 เปลี่ยนข้าง บิน บินบินเออ
เปลี่ยนข้างนะเปลี่ยนข้างข้างนี้ข้างนี้ข้างขวา
บินบินบิน มือขวาไก่
ไก่ ไก่
ไก่
อ่ะข้างนี้ก่อน
บินบิน บิน
อ่ะ
บิน บินบิน
บินอีก
บิน บิน หวานค่ะ
ข้างหน้า
หวานม้วนมือ แปะ แปะอะควร
ควร
ควร อะหวานม้วนมือแปะ แปะ แปะ กวน
ตามไปก่อนลูกตามไปก่อน
อ่ะ ก
ก็ได้
หวานสุดท้ายหวานซ้ายแล้วหวานขวาขวา ม้วนเออม้วนมือตามครูมาอ่ะปากครูไปกัน
เจ้าขาพยายามก่อนลูกเจ้า
อ้าว ขึ้นมาสับมือ
สับสับสับแล้วเจ้า
สองจิกคว่ำแล้วหงายลูก
สับสับ
สับสับสามพลิกคว่ำแล้วหงายอ่ะสับมือสับสับสี่
สับสับ
ต้องแปดแน่
สับเบาๆลูกสับสับสับ
สับสับห้า จิกหงายแล้วสับสับหกโอ้ยอีกตั้งเยอะ อ้าวสับสับเจ็ดใช่ค่ะหงายมือลูกหงายแล้วสับสับหมดยังวะแปดยังลูก
เนี่ยแปดอันเนี้ย ไป
น้ำตกป่ะ
น้ำตก
เอาขึ้นเอาลงมาค่ะลงไปข้างซ้ายขึ้นขวา เอาลงซ้า
ลง
ย
ซ้ายอ้ายเก่งมาก
เอาขึ้นขวา เอาลงซ้าย
ขึ้น ลงซ้าย ค่อยๆขึ้นนะนะคะอ่ามองมือ
สี่ใช่ไหม
ห้า
อ้าวลืมไปอ่ะ
อ้าวเกิน
อ้าวเอว เอว
สอง
อ่ะ
สาม
เรือตึงตึงตึงแตะขวา
สี่ หนึ่ง
หนึ่ง ห้าหกเจ็ดสองหนึ่งสองสามสี่แทงเรือแทงเรือสาม ห้าหกเจ็ดสี่
เอินเอินเอาขามาข้างหน้าลูก
ห้า หกเจ็ดห้า
เอาขาแตะข้างหน้าเอิน
ห้าหกเจ็ดหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าแข่งเรือเฮ้ย ท่าอะไรนะ
หน้าไหล
เออหนึ่ง
ใช่เหรอ
ใช่ปะ
ใช่